วิวัฒนาการของนาฏศิลป์และละครไทยสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชสมภพ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 เสด็จสวรรคต 13 ตุลาคม
ความสามารถ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเป็นเอตทัคคะในศิลปะหลายสาขา คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ สำนักงานสภาวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ได้ทูลเกล้าถวายพระราช การอนุรักษ์ศิลปะการแสดง มีการบันทึกภาพยนตร์สีส่วนพระองค์เกี่ยวกับท่ารำ เพลงหน้าพาทย์ และการจัดพิธีไหว้ครู รูปแบบการแสดงที่หลากหลาย มีรูปแบบในการแสดงละครที่หลากหลายให้เลือกชม
รูปแบบการแสดง 1. ละครเวที เป็นรูปแบบของการแสดงที่นำดนตรี เพลง คำพูด และการเต้นรำรวมเข้าด้วยกัน การแสดงเพลงบนเวทีจะเรียกง่าย ๆ ว่า มิวสิคัล 2. ละครรำ เป็นศิลปะที่ร่ายรำที่เล่นเป็นเรื่องเป็นราว มีเอกลักษณ์ในการแสดง และดำเนินเรื่องด้วยกระบวนการลีลาท่ารำ ใช้การแต่งกายแบบยืนเครื่อง นิยมเล่นในงานพิธีสำคัญ
3. โขนพระราชทาน โขนพระราชทานเริ่มขึ้น เมื่อครั้งเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา 75 พรรษา จึงมีพระราชเสาวนีย์
สหัสสายเอ่ย เหตุใด ไปเข้า ไปเข้า ข้างพวก ยักษ์ มาแผลงพลานมาแผลงพลานพระลักษณ์ พระลักษณ์ ปากสายเอ่ย ปูจรางชีวัน ชีวัน ให้บัน ไร ให้สาใจ ให้สาใจอินทรา อินทรา ใจอาถรรพ์ ว พรานเพ่นโผน เพ่นโผน โจร
สรุปเรื่องวิวัฒนาการของนาฏศิลป์และละครไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยรัชกาลที่9 สมัยรัชกาลที่ 9 ถือเป็นยุคทองของการอนุรักษ์และพัฒนานาฏศิลป์ไทย มีทั้งการรักษารากเหง้าวัฒนธรรม และการต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ส่งผลให้นาฏศิลป์ไทยยังคงมีชีวิตชีวา และได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่จนถึงปัจจุบัน